สวัสดีครับท่านผู้ชม ในบทนี้จะกล่าวในหัวข้อ พระสงฆ์ที่ดีควรมีดาวอะไรดีๆบ้าง ดังนี้ครับ พระสงฆ์ที่ดีควรมีดาวอะไรดีๆบ้าง พระสงฆ์หรือนักบวชที่ดีเป็นพระที่น่าเคารพกราบไหว้ ควรมีดาวพฤหัสห้าดีและสัมพันธ์ถึงลัคนาเป็นอันดับแรก จึงจะมีคุณธรรมเป็นที่ตั้ง มีสติอยู่เสมอ มีความเป็นครูในการสั่งสอนอบรม มองโลกในแง่ดีมีเมตตาแก่ญาติโยม อันดับถัดไปคือดาวศุกร์หกไม่แรง หรือเป็นดาวเสียกำหนัดจะได้ไม่สูง ถ้าคุณธรรมย่อหย่อนกำหนัดสูง คงจะเป็นพระดีไม่ได้ หรือเป็นได้ก็ไม่นาน ยิ่งดาวศุกร์หกแรง ร่วมราศีกับอังคารสาม หรืออาทิตย์หนึ่งแรงกำหนัดก็ยิ่งสูง อาจถึงขั้นเจ้าชู้คงจะอยู่ได้ไม่กี่พรรษา ดาวการเงินควรจะไม่ดีมาก และหรือตกภพอริมรณะ วินาศ คงจะไม่สะสมทรัพย์สินเงินทอง ดาวราหูแปดจะต้องไม่แรง มิฉะนั้นจะฉลาดทางโลกมีเล่ห์เหลี่ยม เผลอโกงอีกต่างหาก ลุ่มหลงอะไรก็จะมากมาย ดาวราหูเสียไม่เป็นไร ไม่ทันคนแม้ออกทางงมงาย บางครั้งก็ไม่เป็นผลร้าย ทำเครื่องรางของขลังดีอาจมีคนชอบ ดาวอื่นๆก็เป็นส่วนประกอบทำให้เกิดความแตกต่าง หลักๆไม่กี่อย่าง แค่นี้ก็หายากแล้วสำหรับพระดีๆ หมายเหตุ นี่ก็คือการพยากรณ์อาชีพอย่างหนึ่ง ตีความหมายอาชีพแล้วใส่ความหมายดาวเข้าไป ตามลำดับง่ายๆตรงๆ แค่ดาวพฤหัสคุณภาพดีเพียงดวงเดียว จะเป็นพระดีได้อย่างไร โปรดติดตามในตอนต่อไปครับ